ป่านนี้ลูกชายเจ้า กับพวกไอ้โกศลมันคงเถลิงอำนาจตั้งตัวเป็นใหญ่คับฟ้าคับแผ่นดิน นี่ เจ้าเป็นพ่อลูกภาษาอะไรกันน่ะถึงไม่รู้ว่าลูกชายเจ้ามันมักใหญ่ไฟสูงคิดการใหญ่ถึงป่านนี้
สมัยก่อนลูกชายข้าก็เป็นคนหงิมหงิม มันก็จะมีพักหลังนี่แหละ ที่ไปเข้าพวกกับไอ้พวกหัวขบถ แต่ข้าก็ไม่นึกว่ามันจะทรพีถึงขนาดจับพ่อมันติดคุกติดตารางนี่จะมาเยี่ยมกันสักครั้งก็ไม่มี ทำนี่ก็ไม่ใช่พ่อลูกกัน
นี่ถ้าเจ้า เข้มงวดมันมากกว่านี้ กำราบมันให้เร็วกว่านี้เราสองคนก็คงไม่ต้องมานั่งติดคุกกันแบบนี้หรอกเว้ย
อ้าว ท่านมาโทษข้าคนเดียวได้อย่างไร อำนาจทุกอย่างก็อยู่ในมือท่าน ท่านเป็นคนวางแผนทุกอย่าง กองทัพทั้งหมดก็อยู่กับท่าน ท่านทำอย่างไรถึงไปแพ้มันได้เรา ท่านต่างหากที่เป็นคนทำพลาด
อ้าวเฮ้ยนี่กล้าลามปามข้าถึงที่นี้เชียวหรือ
เออสิวะ อยู่ในคุกเหมือนกันไม่มีใครใหญ่กว่ากันหรอกเว้ย
โอ้ย
เฮ้ยทำไมแล้วทำไม
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะเลิกทะเลาะกันได้แล้วค่ะ
มาแล้วเหรอไอ้ลูกเนี่ยเหรอคุณ คิดว่าจะปล่อยให้พ่อแห้งตายคาคุกเสียแล้ว ปล่อยตัวข้าไปเดี๋ยวนี้
แหมใจเย็นๆสิคะคุณพ่อ ที่ลูกมาวันนี้ก็มาคุยเรื่องที่จะปล่อยตัวคุณพ่อนี่แหละค่ะ แล้วไม่ใช่คุณพ่อคนเดียวนะคะ รวมถึงลุงแสนด้วย
เจ้าคงไม่ได้จะใจดีปล่อยเราสองคนไปง่ายหรอกมั้ง มีเงื่อนไขอะไรก็รีบว่ามา อย่ามาลีลาท่ามากนักเลย
งั้นก็ตั้งใจฟังดีๆนะคะ ตอนนี้พวกท่านสองคนเป็นเพียงนักโทษเท่านั้นไม่มีอำนาจใดๆอยู่ในมือแล้ว
ก็แน่ละสิ ก็พวกเจ้ายึดไปหมดแล้วนี่
ไม่ใช่ค่ะ อำนาจไม่ได้อยู่ที่พวกหนูแต่อำนาจถูกส่งกลับคืนสู่ประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทางเดียวที่พวกท่านจะมีอำนาจกลับมาเหมือนเดิมได้ คือต้องให้ประชาชนเป็นผู้มอบให้ค่ะ
เจ้ากำลังหมายถึง ระบอบการปกครองที่อำนาจเป็นของประชาชนอย่างนั้นหรือ
ว้าวลุงแสนรู้จักเหมือนกันเหรอคะเนี่ย ใช่ค่ะพวกท่านจะต้องลงสมัครเลือกตั้งเสนอนโยบายแล้วก็หาเสียงถ้ามีคนชื่นชอบมากพอพวกท่านก็จะมีสิทธิ์แล้วก็มีโอกาสกลับมาปกครองประเทศอีกครั้ง สนใจไหมคะ ถ้าไม่สนใจเนี่ย ก็เชิญแห้งตายคาคุกไปได้เลยนะคะ ฟังตัวดีนะคะชีวิตฉันมันแรก
This is me This is me นี่แหละฉันเห็นแล้วใช่ไหมเป็นตัวฉันทั้งตัวและใจ This is me อยากให้รักกันตรงที่ใจไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร This is me.